เลือกคลิปในการ gen โค้ดยังไงให้ปังใครที่ยัง gen โค้ดไม่เป็นอยู่เนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ถามผมเข้ามาเยอะมากว่าเราเนี่ยจะ gen โค้ดยังไงให้เกิดยอดขายดีในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยทำความรู้จักกับการ gen โค้ดกันก่อนโดยที่การ gen โค้ดนะครับมันน่าจะมาจากคำว่า generate code โดยเรานะครับชาว creator ทุกคนเนี่ยสามารถ generate code เพื่อเอามาให้ร้านค้าหรือตัวเราเองเนี่ยสามารถยิง ad ได้ ซึ่งการยิง ad นะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งไม่ว่าจะเขาจะจ้างเราหรือว่าเราเนี่ยยิง ad เองเนี่ยเราก็ต้องมีเกณฑ์การเลือกที่เหมาะสมนะครับ โดยคลิปที่เราจะเอามายิง ad นะครับเราควรจะมีวิธีการเลือกดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับก็ควรที่จะเลือกจากคลิปที่มันมี engagement ดี ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าคลิปเนี้ยมันมีคนสนใจเยอะและโอกาสที่จะปิดการขายได้เนี่ยมีสูงครับสองนะครับเราควรจะเลือกคลิปที่มันเป็นกระแส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทรนด์ต่างๆ หรือว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไปถูกกับกระแสต่างๆ ในตอนนี้นะครับเราควรจะเลือกคลิปนั้นเนี่ยมายิงครับและอย่างสุดท้ายนะครับผมแนะนำเลยก็คือเราควรจะเลือกคลิปที่มี retention rate ที่ดี retention rate นะครับมันก็คืออัตราการคงอยู่ในคลิปยิ่งสูงเนี่ยมันก็ยิ่งดี เพราะว่ามันจะเป็นการบอกว่าคนที่มาดูคลิปเราคลิปเนี้ยเขาอยู่ในคลิปเรานานแค่ไหนนะครับโดยทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองของผมในเรื่องของการเลือกคลิปยังไงมา gen โค้ดให้มียอดขายสูงสุดนะครับใครที่อยากให้ผมสอนแบบละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ gen โค้ดยังไง หรือว่าเอาโค้ดที่จะ gen เนี่ยมาจากไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบกดถูกใจกดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ